กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับจอห์นนี่ไอครับผมวันนี้
กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับจอห์นนี่ไอครับผมวันนี้ครับผมเป็น อี พี ที่สองแล้วใช่ไหมทุกคนอ้าวโห เราจะลองเดินเข้าไปในบ้านนะ โห ดูดิ ดูนี่ดิผมว่าต้องมีคนอยู่แน่เลย โห เป็นหมู่บ้านเลยเหรอทุกคน โห โหทุกคน เป็นหมู่บ้านเลยเหรอ โอ้โห โคตรสุดยอดอะ ผมเห็นแสงอะไรตรงนี้ด้วย
What is the point of all this?
มีหมู่บ้านในนี้ได้ไงเนี่ย
I need to stay calm.
เราเช็คดูซิว่ามีคนอยู่หรือเปล่า โอ้ my god
How do I make it up there? How is this possible?
อันนี้มัน เฮ้ยนี่มันธงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เข้าไปไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยแก๊สนี่ว่ะ เฮ้ยแสดงว่าต้องมีคนอยู่แน่เลยอ่ะ
У меня нет слов, чтобы выразить свою гордость в связи с началом наших экспериментов здесь.
เหมือนเขาจะให้ผมลองเช็คดูว่าว่าในหมู่บ้านนี้
Когда
จะจะมีคนอยู่ในนี้หรือเปล่า
Это звучало неправдоподобно, как будто из мультфильма. Я и не мог представить себе, что увижу такой красочный мир.
เฮ้ยเขาบอกว่าในหมู่บ้านนี้มีคนอยู่เนาะ
И теперь нам предстоит трудный путь по этой планеты на благо наших.
เฮ้ยนั่นไงผมว่าต้องมีคนอยู่ใน
Правительство завтра расценит наших
หมู่บ้านนี้แน่เลย
как агрессивных. Они не признают наш суверенитет, суверенитет Советского Союза.
เฮ้ย
За нами стоит так много побед.
เฮ้ย
За распространение коммунистической идеологии.
ตรงนั้นเปล่าทุกคนเฮ้ยผมจะไปตรงนั้น โอ้โห ดูตรงนั้นนี่ ใช่ทุกคนผมว่าใช่มันต้องอยู่ตรงนั้นแหละ เหมือนผมจะมาช่วยช่วยคนที่อยู่ในนี้นะทุกคน มีแก๊สรั่วด้วย โห มีตึกด้วยเหรอ โอ้ มีตึกด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเราบ้าหมู เราเข้าไปก่อนนะ เฮ้ย เจอคน
Are you okay?
อยู่คุณโอเคไหม
This is messed up. Listen, you're almost out of oxygen.
เฮ้ย
I'm gonna give you everything I can.
ผมมาช่วยคุณแล้วนะ
I think there may be some activities in the town.
คุณปลอดภัยแล้วล่ะ
Okay, you're gonna be all right now. Just hang in there, buddy.
อยู่โอเคไหม ทุกอย่างโอเคหรือ เปล่า
Figure this out together, all right?
คุณเป็นอะไร เฮ้ย What เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ให้ผมทำอะไรเนี่ย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ว้าว โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ มีคนหลงอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ คนว่ามันจะไปได้นะ ไม่ได้ทุกคน ผมว่ามันไม่ได้ให้เราล้อมรั้วแน่ มันจะให้เราไปตรงไหนวะเนี่ยทุกคน โอ้ยผมทำไงอ่ะ โอ้ยผมทำไงอ่ะ ขึ้นไปด้านบนก็ไม่ได้เหรอ ไม่มีทางขึ้นไปด้านบนเลย ไม่ได้ ไม่ได้ทุกคน เราขึ้นไปด้านบนไม่ได้นะ ผมว่า ผมว่าใช่ ผมว่าต้องไปทางนั้น เฮ้ย มีคนอาศัยอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ แล้วคนเป็นไรอะทุกคน นี่ไงศพ อ๋อเนี่ยศพคนที่ตายนะ
These graves seem pretty makeshift. Like they were in a hurry to bury the bodies.
เออทุกคนแล้วผมทำไงอะ เข้าไปที่เข้าไปในบ้าน ผมว่ามันเข้าไปในบ้านนั้นได้ทุกคน อยู่ดีๆแก๊สก็รั่วทำไมอะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ตาย เอา เอา แก๊สมันรั่วอีกแล้ว ตรงนี้ได้ไหม โอเค ได้นะทุกคน ผมจะลองไปบ้านหลังนั้นดู ลองอยู่ตรงไหน เฮ้ยเข้าได้ป่าวะ เข้าได้ไหม เฮ้ยเหมือนจะไม่รั่วแล้วนะ เฮ้ยเหมือนจะเข้าได้ทุกคน เอาเว้ยเอาเว้ยรอดแล้วจอนหรือโอ้ หากุญแจเหรอ เราต้องไปหากุญแจนะ แต่ประเด็นคือกุญแจมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
Two hours later.
มาแล้วทุกคนผมได้แล้วผมได้แล้วผมรู้แล้วว่าทำจากไงดีใหญ่ ดันมาครับผมดันมา ดันมาติดติดอย่างนี้ แล้วก็โดดไปเนาะง่ายๆอย่างเงี้ยทำกันไม่ได้
Общественной державы
เฮ้ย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 
распространения.
เจ็บปาก จอนไปดูคลิปมาจอนทำได้ได้น้อง <laughs> มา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  อ้าว
Сталина
เฮ้ยแสดงว่ามีโทรทัศน์แน่เลย ได้เว้ย
обеспечили советского
แค่มาละเบเบ้
источник
ได้แล้วทุกคนกุญแจอันสุดท้าย
стоять во главе.
บอกแล้วเกมมันเล่นง่ายไปครับผมเราไปเปิดประตูกัน บอกแล้วมันง่ายๆทุกคน บนละคันหูไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ตบปวด
ไป
แล้วจะไปหรือเปล่าเนี่ย
ต่อ อะไร
จะไปโรงเรียนหรือเปล่า
เดี๋ยวไปโรงเรียนอะ
กูรู้แล้วเดี๋ยวไปอะไปแกบ้านเอากุญแจไปดูด้วยนะ
โอเค ไปแล้วทุกคนไปแล้ว เดี๋ยวผมเล่นอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปเรียน
โอ้ my god ถ้าเกิด อ้าวเข้าไปแล้วทุกคน เกิดอะไรขึ้นเอ้ย เฮ้ย ผมมาตกอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ โอ้ย ไปสักหน่อยหนึ่งไหมเปิดไฟยังไงมา ได้แล้วเปิดไฟได้แล้วทุกคน โอ้ ในถ้ำนี้มันมีอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เออศพคนหรือเปล่า ว้า อยู่ดีๆก็หาย โอ้โหเข้าไปในนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ อะไรวะเนี่ยทุกคน มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะครับผม แต่ เอาไว้ดู อี พี ที่สอง อี พี ที่สามแล้วกัน วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับผม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาด อี พี ที่สามนะครับผม บ๊ายบายครับผม